คุณเวย์ครับตอนนี้เรากำลังจะไปเกาะไหนครับเนี่ย เกาะสมุยป่ะครับ
ใช่
ใช่ใช่โอเคอันนี้คือสุราษฎร์นะ อีกแล้วมึงฉีกอีกแล้ว มึงทำนี่ป่ะ เราก็จะไปไหนกันครับคุณอาร์ตครับ
ไปเนี่ยประจวบหัวหิน
ประจวบหัวหินอ๋อใช่แล้วนี่เพิ่งเลยเพชรบุรีมาหน่อยเดี๋ยวแวะซื้อหม้อแกงแดกกันสักหน่อยถุย ก็ตอนนี้นะครับเรากำลังรออยู่ที่ ท่าเรือนะครับเพื่อ นั่งสปีดโบ๊ทไปที่เกาะหลีเป๊ะ บรรยากาศ คนกลับมาท่องเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคนเยอะมาก
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all,
ตอนกูติดอยู่นี่ก็3 ปีกว่านะ 3 ปี
but in the end, it doesn't even.
ไอ้น็อตดิ ไอ้เหี้ยกูไปมาเข้าเฟรม โอ้โห นี่มันในแบบอาหารหมาชัดๆ
เพราะมันกินมันจะเป็นนิ่วเชื่อดิ
นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา
เรารอดได้เหรอ
มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย เหลือเพียงตัวฉัน และทิวสนบางบาง อยู่ท่ามกลางเกาะหมูเกาะแมว พระอภัยยังไม่มา พระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลา เราต้องอยู่อีก100 ปี
ใช่มาเป็นแบบ family เลยครอบครัว
อีก 100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าอ้ออ้ออ้อ ว่าอ้ออ้อเออ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน
ภาระสังคม
รู้คนเดียว
คนก็นู่นปีนู่นปีนู่น
ก่อนไปยากก็
โอ้ยมาเที่ยวเกาะสมุยทั้งทีต้องให้เต็มที่หน่อยเอาไม่ใช่
อันนี้คุกอันนี้คุก นี่คุก
ที่
ผมไม่เอา แล้วบอกว่าติดแอร์ให้
ติดแอร์ให้คุกเลยนะ
ไม่มันอยู่ใน
ร้อนนะ
คือมันจะมีเซิร์ฟเวอร์กล้องอยู่ในนั้น
เกาะสวาทหาดสวรรค์ สมกับความเหนื่อยที่มาเลยโอ้ยทะเลบ้านของฉัน โอ้งดงาม
เริ่มก่อนเราไปรีสอร์ทนี่
ไปกลับบ้านแล้ว ทะเลบ้านฉันว้าว โอ้ โหเรือหางยาว นี่คือบริเวณที่เราจะพักกันคืนนี้นะเนี่ย Wapi รีสอร์ท บรรยากาศเงียบดีจังเลย ที่พัก ว้าว ทุกคนใช้สติปัญญาอย่าบูมบามอย่าผีผาม
ไอ้อาร์ตไม่มาเราไปก่อนเราไปก่อน
เสร็จภารกิจจะได้กลับบ้านหาลูกหาเมียอย่างปลอดภัยเข้าใจไหม เข้าใจไหมจ่า จ่าเข้าใจที่ผมพูดไหมจ่า ชื่ออะไร จะไปด้วยไหม เออ มึงแน่ใจว่ามึงจะจับปลาเฮ้ย ไอ้หนู หนูไปป่ะ เอาแล้วขึ้นไหมกูว่าขึ้นกูว่ามีขึ้น กูว่าขึ้น ขึ้นเปล่าอ่ะขึ้นเร็ว ขึ้นเลยมันขึ้นดิ เดี๋ยวกูเอากูไปกับกูได้เออน่ะขึ้นเลย เออให้มันได้อย่างเงี้ยขึ้นเลย เออ
มาบอกไอ้เหี้ยไม่กล้าไปแล้วไอ้ชูอ่ะ
ขึ้นเร็ว
ไปไม่เป็น
ต้องจับขามันว่ะ ขึ้นได้เปล่า มา โอ้ย ฮูซ่าฮู ไอเสือแล้วรอมึงอยู่คนเดียว เออ ทำไมนักเรียนช้าอย่างนี้ไปตีระฆังออกไปไปตีระฆังไป เอา เร็ว เลยคือบ้านของเรา อย่าให้เสียมึงเป็นพันท้ายมึงคอยคัดพายแต่กูจะนำหน้าไปเลยน็อต มึงนั่งตรงไหนก็นั่งไปเถอะเออบอกเนี่ย นั่งไป ไปซ้ายขวาไปไอ้น็อต เร็วให้ไว ให้ไว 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 ให้ โอ้ยตีน้ำเผือดตีน้ำเผือดตีน้ำเผือดไอ้ตีน้ำเผือด เอ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเจ้าพญาเจ้าพญาได้มาแล้วเจ้าพญาได้มาแล้วเจ้าพญาได้มาแล้ว เอาดาว เอ้ย เอ้ยเออเออ ไปมันหยุดแล้ว มันหยุดแล้ว ถ้าอภัยยังไม่มา โอ้โหเฮ้ย กูกำลังถ่ายมึงอยู่ น่าจะเห็นอยู่นะ มึงสากล้องได้อยู่ไหม ได้อยู่นะ
ซึ่งก็เดินได้นี่หว่า
เขาห้ามเดิน
เฮ้ยเนี่ยห้ามเดินนะเว้ย ลองเข้าไปดูนะ
มาถ่ายรูปให้
เดี๋ยวต้องถอดเสื้อแล้ววะ
ปลาเฉลยศึกแล้ว
เวลาจะมาไม่หาไม่เจอแล้ว
เป็นไงบ้าง
หน่วยซิลเนาะ
นักเรียนโอ้
นักเรียนเนาะ อุ้ย
เอาใจเอาใจมานักเรียนนะเอาใจมา
ครูครับ ครูครับผมจะลาออกครู
เฮ้ย มึงใจมึงแค่นี้เหรอวะ ทุกคนต่อไปคือภารกิจยึดชายฝั่งเชฟวิ่งไพเวทไลอัน มาแล้วนักเรียน ตามครูมา
พลังงานเริ่มลดแล้วนะคะ
เราเห็นชายฝั่งแล้ว มาแล้วไอ้เนื้อ
ดูถ่ายนี้หน่อยดิปะการังสมองอะ
ไม่ต้องหรอกเก็บไว้ไปถ่ายพวกนี้รถเฮ้ยคุยอะไรเนี่ยสงครามยังไม่จบมึงมานับศพทหาร เออ ไอ้จ่ามึงเฮียอะไรเนี่ย ไอ้อ้าว พอกูถ่ายวิดีโอมึงให้กูถ่ายภาพเฮ้ยมึงรีบเหรอ
โกงไงโกง นี่มันขาวเออมันอย่างนี้
เดี๋ยวดิ สวยสวย
ลองคน
โอ้เหนื่อยวะ เอ้ย เอาไอ้ความไอ้สัตว์ ประธานโทษว่ะ เฮ้ย มีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนหมาหมาเขาว่า มึงพวกมึงแม่งทิ้งกูที่เกาะมึงไม่ต้องเลย กูไปแล้วนะไป ไป เฮ้ยอย่าทำเป็นไม่เคยดิวะมึงอ่ะ ฝั่งเลยนะ ไป โก้ขึ้นฝั่งโก้ โก้ไป โก้ถึงฝั่งแล้วลูกมาลงมาโก้มา โก้มาลูกมา
Come on, come on, turn the radio on this Friday night, and I won't be long. Got it in my hair, put the makeup on. It's Friday night, and I won't be long till I hit the dance floor, hit the dance floor. I ain't got all I need. No, I ain't got cash, I ain't got cash, but I got you, baby. Baby, I don't need dollar bills to have fun tonight.
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงในที่ที่เราต้องการมาแล้ว เกาะหลีเป๊ะ เมื่อกี้เราก็พักที่อะไรวะ
Wapi
Wapi รีสอร์ท สุดยอดมาก น้ำที่นี่ยังทะเล สีใสเหมือนเดิมแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือน้ำก็ยังเค็มเหมือนเดิม แต่ที่นี่หาดทรายก็เป็นสีขาวสดใส น่าเล่นสีเขียวมรกต ตอนนี้ชาวบ้านก็เริ่มยิ้มแย้มขึ้นนะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวไทยเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อน เนี่ยหาดทรายขาว ใช่
Come on, come on, turn the radio on this Friday night, and I won't be long. Got it in my head, put the makeup on.
ว้า ว
It's Friday night, and I won't be long till I hit the dance floor.
สวัสดีวัยรุ่น
เป็นไงบ้างมาหลีเป๊ะครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง ความรู้สึกจริงๆเลย
โอเคก็สนุกดู
ประทับใจไหมล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่
เดี๋ยวรอดูจะตัดสินประทับใจหรือไม่ตัดสินเรื่องปะการังพวกนี้
อ๋อ
ดำน้ำพวกนี้
ก็คือรอเคสดำน้ำก่อน
รอแบบจบทริปอะ
อ๋อเป็นไงบ้างอาร์ตมาหลีเป๊ะครั้งที่สองแล้วเป็นไงบ้าง ระหว่างครั้งที่แล้วครั้งนี้แตกต่างกันยังไงบ้าง
ครั้งนี้มาสี่ครั้งที่แล้วมาสาม
เออจริงของมึงว่ะ เป็นไงบ้างนึกยังไงพาเพื่อนมาหลีเป๊ะเนี่ย
เราก็กับเพื่อนอะใจหมดแหละ
คิดไง ไม่พาไปพวกบางแสนชะอำมาใกล้ๆรู้ไหมว่าที่มาที่นี่มันไกลมาก
ใจมันไม่ได้มัน feel มันไม่ได้อะ
อ๋อ
อยากให้เพื่อนแบบมีความสุขอะ เลยพาที่แบบดีๆอะ เรามีสิ่งดีๆก็ให้เพื่อนเสมอ
โอ้โห
แต่เพื่อนอะคอยที่จะแทงข้างหลังเนี่ย ตื่นมาแม่งแสบทุกคืนเลย
เพื่อนมึงเป็นหมอเหรอ
ใส
ไปสำรวจโลกใต้น้ำกันเถอะ เฮ้ยเดี๋ยว
มีเมียลงใต้ มีเมียลงใต้ด้วย
เฮ้ยเจ็บ ทนหน่อยทนหน่อยได้เอาดึงให้เอาดึง เอาดึงค่อยๆดึงขึ้นอย่าหักอย่าหักนะ อย่าหัก
เฮ้ยมันไม่ได้
มันเป็นไขมันนะ
เฮ้ยมันเชี่ยมันหลุดมันเกาะ
โอ้ย
เหมือนหนึ่งไม่ได้
เดี๋ยวได้นนขายขึ้นมาก่อนนนขายมา
เดี๋ยว แม่งโดนสองคนเลย วิ่งลงป่าเล็กหน่อย
แจ้งศูนย์แจ้งศูนย์
โอ้ โอ้ เฮ้ยมันไม่ได้มันเกาะมาก เฮ้ยทำไงวะเนี่ย ได้ตั๋วทูได้ที่พักถูก ที่ปลาหัวไม่ถูกนี่อะไรสอง